ที่ ศูนย์เด็กเล็ก ตำบลอาจสามารถ บ้านสำราญ จัดให้เป็นสถานที่คำว่าปฏิบัติธรรม เป็นการมองการไกลว่าการปฏิบัติธรรมนี้ เป็นสิ่งที่ พระสงฆ์ต้องรักษาไว้ซึ่งใน กิจวัตร10ประการ กิจของคณะสงฆ์ญาติโยม มีอยู่10อย่างคือ1เรียกว่า บิณฑบาต 2ลงโบสถ 3รักษาผ้าคลอง 4สวดมนต์ไหว้พระ 5กวด อาวาสลานพระเจดีย์ 6คืออยู่ปริวาสกรรม 7ก็คือโกนผมปลงหนวดตัดเล็บ 8ก็ อุปถากอุปัชฌาย์อาจารย์ 9เทศนาบัตร 10ก็ คือ ก่อนที่จะฉันต้องปฏิสังขายโยนิโสปินทาปตังคือพิจารณาปัจจเวกทั้ง4ก่อนที่จะ บริโภคคือนี้คือจิตประจำตัวประจำตนทุกองค์ที่เป็นพระ ในพระพุทธศาสนานี้ คือกิจ10อย่างก็ถือว่าบ้านสำราญถือเอาข้อที่6มาเป็นคำว่าปฏิบัติธรรมหรือ ค่ายเข้าปริวาสกรรม ฉะนั้นจึงได้ดีกาบอกข่าวให้พระคุณเจ้าทั่วล่า ให้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมนะ ก็เรียกว่า สถานที่แห่งนี้ คือ ที่ปฏิบัติธรรมเพื่อ ดำเนินในวันนี้ในปีนี้ก็คงจะประมาณ5วัน หรือการปฏิบัติธรรมเพื่อให้เป็นการเสริม กำลังบุญ ให้แก่ ญาติโยมและก็พระคุณเจ้าก็จะได้เสริมกำลัง คำว่ากำลังศีลสมาธิแล้วก็ปัญญาให้แก่พระคุณเจ้า แล้วก็เสริมให้โยมก็คือให้กำลังทานศีลภาวนา สามหลักนี้ เป็นสิ่งที่ญาติโยมสาธุชนชาวพุทธ เราทั่วไป จะได้มาทำหน้าที่คำว่าให้ทาน รักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนา สามหลักนี้เป็นเข็มทิศ ที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจะต้องพึงศึกษาให้เข้าใจ ว่าการให้ทานนี้มันเป็นสมบัติของพวกเราทุกคน เราจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาหรือเป็น พระคุณเจ้า คำว่าทานนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องมาขัดกายขัดวาจาแล้วก็ขัดทรัพย์สมบัติให้เกิดเป็นก็เรียกว่าเป็นผู้มีบุญคำว่าความสุขให้มันเกิดขึ้น หากเราไม่รู้จักคำว่าทาน เราก็จะกลายเป็นอันธพาล เราก็จะพานว่าการทำบุญให้ทานนั้น ไม่เห็นประโยชน์ ทานไปก็เบิดไปซื่อๆ บ่เห็นแนวยั่งจักยางให้หาก็เสียหาให้สิบก็เสียสิบก็เลยจะไม่เหลือจากบาทฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นการ ประกาศให้ พุทธศาสนิกชนทั่วไปให้มาร่วมกันปฏิบัติณสถานที่นี้ฉะนั้นจึงขอฝากไว้ให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน จะเป็นอุบาสกอุบาสิกาหรือ พระคุณเจ้าทุกรูปในวันนี้เป็นปีที่3ใช่ไหมในการปฏิบัติธรรม ฉะนั้นวันปีที่4ที่ ปีนี้เป็นปีที่4ใช่ไหม ปีที่4อาตมาก็จะ ร่วมด้วยช่วยกันส่งเสริมให้จำนวน10,000 บาท
สาธุ
ว่าซื้อเด่น ได้ยินแล้วสร้างวันเทวดาเคยยินผม บริจาค10,000 บาท
สาธ
จำไว้ด้วยว่าไม่ได้ให้บ่
ุ
จำนวน10,000 บาท จำไว้ให้ดี เมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ย บ้าน โนนสะอาด อาบุญข้าวกี่ ก็ไปหว่านลงไปแล้ว40,000 บาท เดี๋ยวนี้มีแตหัวล้าน อย่างนั้นก็ขอฝากไว้ว่า ปีนี้ปีที่3ปีที่4ไหมให้10,000 บาท แต่ว่าซื่อๆ เพราะฉะนั้นก็ขอฝากไว้ให้เป็นข้อคิดว่า จะได้หรือเปล่าเงิน10,000ขึ้นใช่หรอ ฉะนั้นก็ขอฝากไว้ให้ ญาติโยมสาธุชนชาวชุมชนบ้านสำราญของเรา มีปีนี้ ออกปากว่าให้10,000 บาท ก็ขอฝากไว้ทำไมถึงกล้าให้เพราะว่ามันไม่ใช่เงินของอาตมา มา5 บาท ก็ เสียไป5 บาทมา10 บาทก็เสียไป10 บาท เงินที่ว่านี้มันไม่ใช่เงินของอาตมา เป็นเงินของญาติโยมมาทำบุญ ส่วนมาก เพราะว่าอาตมาคิดว่า ไม่เหมือนหลวงปู่หลวงพ่อใหญ่แก้มจานเยี่ยมเอาไปให้ไม่ใช่กอบ คนละร้อยล้านพันล้าน ไม่มองเห็นบ้านนอกขอกคาเมวัดวารามนี่บ่มี ที่จะซื้อแฟบก็ยาก ซักฟอกไปให้ไม่ใช่กอบเก่งขักว่า ไม่ใช่กอบสามารถไปเอาวัดไร่ขิงวัด วัดโสธรวัดอะไรต่างๆที่ผ่านมาเพราะว่าเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้น พอดีมหาชายเป็นพระครูก็ขอไปเพิ่นก็เลยเคลียร์ออกเลยว่าเพราะว่ามันเลี้ยงพระหลายโปรด <laughs> ก็เลยไม่มีโอกาส ขอไปปีนี้ก็ไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรบารมีบุญยังมาไม่ถึงฉะนั้นก็ขอฝากไว้ให้มีกำลังใจสืบต่อไปดังนั้น ก็ขอให้เราต้องสืบสานและรักษาปฏิบัติธรรมตามลำดับเราอย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจเดี๋ยวก็คงจะได้บุญมายังไม่ถึงบารมียังไม่ ฮอดเดี๋ยวก็ได้ฉะนั้นอย่างอาตมานี้ก็บุญยังมาไม่ถึงบารมีไม่ถึงเขาเจ้าก็เลยให้รักษาเจ้าคณะอำเภอไว้ก่อน ย่านพื้นมาเอานะให้ขึ้นไปรักษาเจ้าคณะอำเภอไว้วนะสร้างเป็นเลย ฉะนั้นอาตมาก็บอกว่า ถึงไม่เอาก็ต้องให้วนะ ก็เจ้าคิดจังไงวะ คิดว่าหลวงตาจันบอกก็จะให้มัน ทำไมถึงให้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ หลวงปู่เจ้าคณะภาค เจอที่ไหนก็บอกว่า พระครูนะ หรือเจอว่าเป็นเจ้าคณะอำเภออาจสามารถให้อันนั้นเนี่ยได้เด้อพอนะจังได้วางสัก คือพ่อได้ไปขอคนจักเตียบ ท่านเจ้าคณะภาคเห็นหน้าก็ อยากจะให้เป็น มันเป็นยังไงยังไงอาตมาเนี่ยอาตมาก็คือเป็นพระธรรมดา ควบลูกก็บ่หลาย ก็บอกว่า อยากจะเป็นไม่รู้ว่าเป็นยังไง พอดีก็นิมนต์ไปกรุงเทพไปฉันข้าวที่ วัดของท่าน ท่านก็ถามอีกหรอก ถามสามหนประมาณสามหนสี่หน หนสุดท้ายนี่ถามว่า เป็นยังไงเป็นเจ้าคณะอำเภอเมย์บ้างป่ะนะเอาก็คือเมย์ไว้ แล้วก็วันที่20 เดือน ธันวาคม ถามอีกเรียกว่านี่ เพราะ